ชื่อเรื่องว่าความรักที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งแล้วกัน จะให้ชื่อว่า A ย้อนกลับไปในช่วงวันหยุดฤดูร้อนตอนป .สี่ ข้างๆบ้านของ A เนี่ยมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งได้ย้ายเข้ามาอยู่ ครอบครัวของผู้หญิงคนนี้ไม่มีพ่อ แล้วแม่ของผู้หญิงคนนี้ก็ยังเป็นแม่ที่ดูสาว แล้วก็ยังสวยในสายตาของ A ผู้หญิงคนนี้กับ A เรียนโรงเรียนเดียวกันนะแต่ว่าอยู่คนละห้อง แต่ทั้งคู่อ่ะก็เริ่มสนิทกันประมาณหนึ่งละ ผู้หญิงคนที่ใจชื่อว่าบีแล้วกัน คือบีอ่ะไม่ใช่คนร่าเริง และบีก็มีเพื่อนแค่ไม่กี่คน ส่วน A อ่ะเป็นคนชอบอ่านหนังสือ แล้วก็เป็นคนไม่ค่อยมีเพื่อนเหมือนกัน มันทำให้ทั้งคู่อ่ะสนิทกันง่ายขึ้น เพราะว่ามันมีอะไรแบบ relate กันได้คล้ายๆกันอะไรเงี้ย มันสนิทกันถึงขั้นว่าเขาทั้งคู่อ่ะชอบไปเล่นที่บ้านของกันและกันอะไรอย่างเงี้ย ความสนิทมันก็พัฒนาขึ้นจนถึงขั้นทั้งคู่เล่าความลับความในใจกันให้ฟังกันได้อะไรอย่างเงี้ย มีอยู่วันหนึ่งบีได้เล่าความลับของของตัวเองให้ A ฟัง บีเล่าว่าเธอชอบถูกแม่ทำร้าย แล้วก็เธอก็เล่าอีกว่าทำไมเด็กผู้หญิงในห้องเรียนชอบรังแกเธอจังอืมแล้วก็เล่าอีกว่าเด็กผู้ชายที่เธอแอบชอบก็มีเด็กผู้หญิงหลายคนมาคอยตามแบบจ้อแจ๊
อืม
ช่วงที่ A กับ B ได้รู้จักกันแรกๆส่วนใหญ่มันจะเป็น A ที่ชวนคุยแต่ตอนเนี้ยมันเหมือนมันกลับด้านกันอะมันกลายเป็นว่ามีแต่ B ที่คอยระบายให้ A ได้รับฟัง จนวันเวลาผ่านไปมันมีวันหนึ่งที่ B อ่ะเริ่มไม่ยอมมาโรงเรียนละ และเหตุผลที่ B ไม่มาโรงเรียนก็คือ B อ่ะถูกเด็กผู้หญิงที่คอยตามจ้อแจ๊ผู้ชายที่ B ชอบอ่ะรังแก และทุกๆครั้งที่ A ได้เจอกับ B B จะพูดเสมอเลยว่า B แค้นแค้นเด็กผู้หญิงที่คอยแกล้งเธอเว้ย และ B ก็แค้นทุกคนในห้องเลยที่เห็นว่าตัว B ถูกแกล้งอ่ะแต่ไม่มีใครคอยช่วยเธอเลย คือ B เอาแต่แบบพ่นเขาเรียกอะไรคำ toxic กับการแก้แค้นอะที่ A คิดว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้นจริงได้อะแต่ A ก็รับฟังนะแบบว่าไม่ได้รู้สึกว่าจะไม่ฟังหรือดูถูกหรืออะไรเงี้ยก็รับฟัง จนทั้งคู่อะโตจนถึงมัธยมต้น B เริ่มมีพฤติกรรมแย่ลงเรื่อยๆ แย่ลงในที่นี้หมายถึงว่าเธอเริ่มเป็นคนกลับบ้านดึก เริ่มเกเรเริ่มสูบบุหรี่ แล้วเขาเรียกว่าอะไรความสัมพันธ์ระหว่างแม่กับเธอก็แย่ลงจนถึงขั้นมีการทะเลาะเบาะแว้งกันถึงขั้นตำรวจต้องมารับตัว B อะแบบมารับตัว B ที่บ้านไปแบบไปสอนอไปอะไรเงี้ยเลยมันรุนแรงถึงขั้นว่าเพื่อนเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านที่รับรู้เรื่องอ่ะก็ไม่เอาตัว B อ่ะคือกลายเป็นว่าคนรอบๆตัว B อ่ะไม่มีใครเอาเอาครอบครัวนี้แล้วอ่ะเหมือนรำคาญลูกรำคาญแม่ทะเลาะกันอะไรเงี้ยหนักเข้าจนถึงขั้นมีคนเอากระดาษเขียนแล้วมาแปะด่าตามผนังบ้านตามประตูบ้านอะไรอย่างเงี้ยหนักสุดเลยคือมีคนเอาซากแมวตายมายัดใส่กล่องไปรษณีย์ที่บ้าน B ซึ่งแม่ของ A ที่ได้รับรู้เรื่องราวเพราะว่าอยู่ข้างบ้านกันเนาะก็พยายามจะบอกให้ A เลิกยุ่งกับ B ซะอืมเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเหมือนเหมือนครอบครัวมีปัญหาอะไรเงี้ยซึ่งโอเคทั้งคู่ก็ใช้ชีวิตต่อมาจนเรียนจบม.ปลายตอนเนี้ย B กลายเป็นคนเก็บตัวอยู่ในห้องละ A กับ B แทบจะไม่ได้เจอกันอีกเลยซึ่งตัว A พยายามนะพยายามจะเข้าหาโดยการไปถามแม่ของ B ว่ามันเป็นยังไง B ออกจากบ้านบ้างไหมอะไรเงี้ยแม่เขาก็เล่าให้ฟังว่าช่วงกลางวัน B จะไม่ออกจากห้องเลยคือแม่เอาอาหารไปวางไว้ตอนไหนก็ตามแต่ B จะออกมาแค่ตอนกลางคืนเพื่อมาเอาอาหารกลับเข้าห้องน้ำเท่านั้นซึ่ง B ใช้ชีวิตแบบนี้โอ้โหพักหนึ่งเลยซึ่งตัว A พอได้รับรู้เรื่องอ่ะก็พยายามที่จะเข้าหาเธอโดยการไปนั่งหน้าห้องแล้วก็แบบเคาะห้องแบบเป็นไงบ้างแรกๆ B ไล่เลยแบบออกไปอย่ามาแบบไม่ต้องมายุ่งตัว A ก็พยายามแบบว่าเฮ้ยเราแบบเข้าใจเธอนะเรารับฟังเธอได้อะไรเงี้ยวันเวลาก็ผ่านไปตัว B ก็ยังเก็บตัวในห้องเหมือนเดิมตัว A ก็ยังคงเข้าหาเหมือนเดิมก็คือมาที่ห้องแบบเฮ้ยออกมาคุยกับเราหน่อยหรือให้เราเข้าไปหาเธอก็ได้ทำอย่างนี้อยู่ สามถึงสี่ ครั้งจนมีครั้งหนึ่งคือตัว B อ่ะโมโหมากเปิดประตูแล้วเอาซุปมิโซะสาดใส่ A เลยเว้ยซึ่งพอสาดเรื่องของแม่แขนมันก็ต้องยื่นออกมาจะออกมานอกประตูตัว A เห็นว่า B อ่ะมีสภาพที่ ตัวผอมซีดขาวมันมันดูโทรมมากตัว A ก็สงสารก็พยายามที่จะเข้าหา B อีกแต่ทีเนี้ยพ่อแม่ของ A อ่ะก็ เริ่มที่จะสั่งห้ามเริ่มที่จะ ดุ A แล้วว่าให้เลิกยุ่งจนถึงขั้น A กับพ่อแม่ทะเลาะกันเว้ยแต่ A พูดเลยว่าไม่ว่ายังไง A จะไปหา B ที่ห้องทุกวันจนมันผ่านไปเงี้ยเป็นระยะเวลาประมาณหนึ่ง B ก็เริ่มยอมเปิดใจให้ A จนในที่สุดทั้งคู่ก็เลยได้เข้าไปนั่งคุยกันในห้องซึ่ง B ก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้ A ได้ฟังนะว่าตัวเธอช่วงชีวิตม.ต้นที่เธอทำตัวไม่ดีคือเธอได้ไปเผลอคบกับเพื่อนคนหนึ่งที่นิสัยไม่ดีแล้วก็กลายเป็นพากันขโมยของถูกตำรวจจับอย่างที่เล่าให้ฟังแล้วตัว B ก็ได้เผลอไปมีแฟนคนนึงแล้วก็ท้องพอรู้ว่า B ท้องแฟนก็หนีเว้ยพอตัว B ไปปรึกษาแม่ก็กลายเป็นทะเลาะกันมันทำให้เธอแบบว่าไปทำแท้งด้วยตัวเองแล้วก็กลายเป็นคนเก็บตัวอย่างที่บอกบีเล่าให้ฟังต่อว่าหนักสุดเลยคือมันเคยคิดจะฆ่าตัวตายด้วยแล้วมันก็ยื่นแขนให้ดูเนาะมันก็มีรอยแบบรอยกรีดข้อมืออ่ะซึ่งตอนเนี้ย A ก็เริ่มรู้สึกว่าเออ B เริ่มเหมือนสมัยก่อนละที่กล้าที่จะเล่าหลายๆอย่างให้เขาฟังเริ่มระบายให้เขาฟังกลายเป็นแบบว่า B พูดคนเดียวแล้วเขาได้แต่รับฟังเหมือนเดิมอะไรเงี้ยซึ่งโอเคทุกเรื่องที่ B พูดมา A พยายามที่จะตอบแบบกลางๆที่สุดเพื่อที่ว่าจะดึงให้ B ออกมาใช้ชีวิตข้างนอกออกมาจากห้องให้ได้อะไรอย่างเงี้ยจนโอเค A ก็ทำสำเร็จ B เริ่มกลับมาใช้ชีวิตของตัวเองเริ่มไปทำงานพาร์ทไทม์ค่อยๆเป็นคนร่าเริงแจ่มใสขึ้นคุณแม่ของ B มาขอบคุณ A แบบทางน้ำตาเลยแบบว่าเออขอบคุณนะที่ช่วยให้ลูกเขาเป็นแบบเลิกเก็บตัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ออกมาใช้ชีวิตกับสังคมทั่วไปได้แล้วอะไรเงี้ยแต่อยู่มาวันหนึ่งอยู่ดีๆ B อ่ะก็โดดกระโดดลงมาจากระเบียงบ้านอ่ะคือเหมือนโดดเขาเรียกว่าอะไรโดดพยายามจะฆ่าตัวตายอ่ะแต่มันเป็นโชคดีเนาะจะเรียกว่าโชคดีก็ก็แปลกๆแต่คือโอเคโชคดีที่มันมีพุ่มไม้ที่อยู่ข้างล่างแล้วก็ด้วยความที่บ้านมันเป็นบ้านสองชั้นมันก็ไม่ได้สูงมากอะไรเงี้ยการโดดลงมาครั้งนี้ไม่ถึงกับชีวิตแต่มันทำให้กระดูกสันหลังของ B มีปัญหาเว้ยมันเลยกลายเป็นว่า B อ่ะต้องเป็นผู้ป่วยนั่งรถเข็นตลอดชีวิตซึ่งในช่วงระยะการรักษามันมีคืนหนึ่งที่ B นอนร้องไห้บนเตียงพร้อมกับขอโทษที่ A กับแม่ว่าขอโทษคือ เธอรู้สึกว่าเธอเป็นตัวถ่วงของทั้ง A และแม่มันทำให้เธอตัดสินใจกระโดดฆ่าตัวตายครั้งเนี้ยอืมซึ่งตัว A เขาแบบว่าไม่เป็นไรคือเขาพยายามปลอบ แล้วก็พูดคำคำหนึ่งออกมาที่เขาไม่เคยได้พูดคือเขาพูดว่า คบกันไหม A ขอ B คบณตรงนั้นเลย A ก็พูดต่อว่าคบครั้งเนี้ยเขาไม่ได้แค่คบนะคือเขาคิดไปถึงแต่งงานเลยซึ่ง B ร้องไห้ร้องไห้หนักมากแบบจริงๆนะเธอจะคบกับคนแบบฉันจริงๆใช่ไหมไม่ว่า B จะถามย้ำเท่าไหร่ A ก็ได้แต่พยักหน้ารับว่าจริงๆแล้วพูดความในใจว่าผมชอบเธอมาตลอดไม่ว่าจะเป็นตอนไหน ไม่ว่าจะเป็นตอนที่เธอหงุดหงิดพูดนินทาเพื่อนๆในห้องให้ฟังหรือแม้กระทั่งตอนที่เธอทำตัวไม่ดีเพราะคบกับเพื่อนแย่ๆตอนที่เธอเอาแต่บ่นนู่นบ่นนี่บ่นนั่นตลอดเวลาตอนที่เธอร้องไห้และเล่าให้ฉันฟังว่าแม่ชอบทำร้ายเธอ หรือแม้กระทั่งตอนที่เธอเก็บตัวอยู่ในห้องจนร่างกายซูบผอมหรือแม้กระทั่งตอนที่ผมแอบไปบอกความจริงกับเด็กผู้หญิงที่ชอบจ้อแจ๊ะเด็กผู้ชายที่เธอชอบ หรือแม้กระทั่งตอนที่ผมเอากระดาษเขียนต่อว่าไปแปะที่หน้าบ้านเธอ หรือแม้กระทั่งตอนที่ผมเอาซากแมวตายไปยัดใส่ตู้ไปรษณีย์หน้าบ้านเธอ และตอนนี้ตอนที่เธอไม่มีความรู้สึกตั้งแต่ช่วงเอวลงไปและนอนอยู่บนเตียงผมชอบเธอมาตลอด ตอนนี้เธอได้เป็นคนรักของผมคนเดียวแล้ว หลังจากนี้เราจะแต่งงานกัน
โอ้ย
จบ
น่ากลัว
โอ้
เออ
<laughs> จบจ้า
โอ้โห
เออ ตอนอ่านแล้วขนลุกเหมือนกันชอบเรื่องนี้แบบว่าต้องออกมาเล่า
เออ สยอง